بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته รายการวีรสตรีอิสลามกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับรายการที่จะมาบอกถึงบทบาทของเหล่าสตรีในอดีตที่เป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวีรสตรีมุสลิมะผู้ที่ได้เอาพระดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นวิถีชีวิตในการเดินทางชีวิตของนางนะครับรวมถึงการเอาแบบอย่างแบบฉบับที่สวยงามจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับสตรีที่อยู่ในยุคสมัยของท่านนะครับมาเป็นวิถีในการดำเนินชีวิตนะครับและแน่นอนครับเหล่าสตรีทั้งหลายนั้นล้วนแล้วเป็นจุดเริ่มต้นในการก่อร่างสร้างครอบครัวและแน่นอนครับหากครอบครัวดีสังคมก็จะดีตามไปด้วยครับอิสลามได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้อย่างมากครับดังนั้นครับการเอาเรื่องราวของบรรดาวีรสตรีในอดีตนะครับที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็จะเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่นะครับให้กับบรรดาเหล่าสตรีในยุคสมัยนี้บรรดาแม่บ้านบรรดาคุณแม่ทั้งหลายนะครับรวมถึงบรรดาเราสตรีทั้งหลายเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ครับเรื่องราวที่เราจะหยิบยกเอามาพูดถึงกันเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นวีรสตรีอิสลามนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้มอบตำแหน่งบางตำแหน่งเป็นพิเศษสตรีคนนี้ได้รับฉายาว่าซาตุนนิตอกอยนิแปลว่าเจ้าของสองผ้าผูกเอวเจ้าของสองผ้ารัดเอวผ้ารัดเอวสองชิ้น แค่เกริ่นนำมานี่ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับและเชื่อว่าใครที่เคยศึกษาประวัติศาสตร์มาบ้างเนี่ยก็พอจะเดาได้แล้วนี่นะครับว่าหมายถึงใครนะครับที่เป็นบุคคลดังกล่าวนี้นะครับบุคคลดังกล่าวครับคือท่านหญิงอัสมาบินตุอบีบักรนะครับ บุตรีหรือลูกสาวของท่านอบูบักรนะครับที่ชื่อว่าอัสมานั่นเองครับเรื่องราวของท่านหญิงอัสมาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของสองผ้าผูกเอวเนี่ยมันมีที่ไปมันมีที่มาและมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของผ้าสองชิ้นที่จะมานำทำการผูกเอวเนี่ยอย่างไรครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับย้อนกลับไปในก่อนที่ท่านนบีจะทำการอพยพจากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์เนี่ยนะครับเราได้ไปศึกษารายละเอียดและเราก็จะพบว่าเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาจะเป็นมุสลิมีนหรือจะเป็นมุสลิมะเองเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ชีวิตกันโดยที่ไม่อิสระในการที่จะปฏิบัติศาสนกิจกันครับและนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ประสงค์หรืออนุมัติบัญชาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรวมถึงบรรดาผู้ศรัทธานั้นสามารถอพยพจากมักกะฮ์ ไปสู่มะดีนะห์ได้เพื่อตั้งรัฐอิสลามเพื่อประกอบศาสนกิจกันได้อย่างอิสระเสรีซึ่งก่อนหน้านี้ตอนอยู่ที่มักกะเนี่ยก็ต้องหลบๆก็ต้องแอบแอบกันนะครับใครจะมาเปิดเผยอะไรเนี่ยนะครับก็จะโดนกลั่นแกล้งโดนทรมานจนกระทั่งบางคนเนี่ยถึงขั้นแก่ชีวิตเนี่ยก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันดังนั้นครับเหตุการณ์ของการอพยพจึงนับเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากนะครับในช่วงของการอพยพนั่นเองพี่น้องครับวีรสตรีคนนี้เนี่ยได้ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ครับเนื่องจากว่าวันที่ได้รับการอนุมัติจากอัลลอฮ์ให้ทำการอพยพจากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์ได้แล้วเนี่ยนะเหล่าบรรดาผู้คนก็อพยพกันไปครับแต่มีบางคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ไปบอกกับเขาว่าอย่าเพิ่งอพยพ ทั้งๆที่อัลลอฮ์บอกอพยพได้แล้วนะแต่ท่านนบีเนี่ยกลับไปบอกกับบางคนบอกว่าท่านอย่าเพิ่งอพยพทำไมล่ะหวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเลือกให้ท่านนั้นได้มีส่วนร่วมในการเดินทางไปพร้อมๆกับฉันบุคคลดังกล่าวคือท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เป็นบุคคลสนิทกับท่านนบีครับพี่น้องครับสังเกตหนึ่งในประการที่ทำให้วีรสตรีนั้นได้มีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยนางก็จะมีชื่อเสียงขึ้นมาเลยหรือนางก็จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ได้รับการชื่นชมจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือจะเป็นลักษณะของวีรสตรีเลยนะครับแต่มีสุภาพบุรุษอยู่เบื้องหลังสุภาพสตรีหรือจะใช้คำว่าสุภาพสตรีก็อยู่เบื้องหลังสุภาพบุรุษในการสร้างความสำเร็จได้เช่นเดียวกันครับในเหตุการณ์นี้ที่จะเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ยก็เช่นเดียวกันยังไงครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ไปบอกท่านอบูบักรในวันที่ท่านเองเนี่ยได้รับบัญชาจากอัลลอฮ์แล้วว่าจะต้องอพยพแล้วจะต้องเดินทางแล้วจากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์เดินทางแบบยังไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสกลับมาอีกหรือเปล่านะครับในขณะนั้นเองเนี่ยท่านนบีทราบข่าวจากท่านญิบรีลครับท่านญิบรีลมาบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามุฮัมมัดคืนนี้อย่านอนบนเตียงนอนของท่านทำไมล่ะเพราะว่ากุเรชเนี่ยประชุมกันที่ซอฟาแล้วนะภูเขาซอฟาที่เป็นจุดรวมตัวกันพวกเขาเนี่ยนัดดวะของเขาเนี่ยมารวมตัวกันปรึกษาหารือกันตั้งค่าหัวท่านนบีแล้วใครสังหารมุฮัมมัดได้เอาอูฐไปเลย100 ตัวถือว่าเป็นมูลค่ามหาศาลนะครับประเด็นคือว่าท่านนบีเองทราบข่าวแล้วเนี่ยรีบไปหาท่านอบูบักรเลยครับไปหาอบูบักรและแจ้งข่าวอบูบักรถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องอพยพเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงณเวลานั้นแต่คืนนี้เนี่ยต้องเตรียมตัวแล้วตอนนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงวันที่27ของเดือนซอฟัตเนี่ยนะครับและเป็นการจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเริ่มต้นของการฮิจเราะห์ก็เริ่มต้นในคืนดังกล่าวครับหลังจากนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอยู่ที่บ้านเคลียร์ธุระอะไรต่างๆของท่านแล้วเนี่ยนะครับขณะนั้นเองท่านอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยอยู่กับครอบครัวท่านหญิงอาอิชะห์อยู่ท่านหญิงอัสมาอยู่นะครับอับดุลลอฮ์อิบนุอบีบักรเนี่ยอยู่นะครับเหล่าบรรดาลูกๆของท่านอบูบักรเนี่ยก็อยู่ร่วมกันในบ้านของท่านอบูบักรนี่แหละพี่น้องดูนะครับ ดูว่าคนเป็นพ่อเนี่ยที่มีบทบาททำให้ลูกสาวเนี่ยกลายเป็นวีรสตรีเนี่ยมันเป็นยังไง ตอนนั้นเองเนี่ยท่านหญิงอัสมารวมถึงท่านหญิงอาอิชาด้วยเนี่ยนะครับแต่ในหะดีษเนี่ยท่านหญิงอัสมาเป็นผู้เล่าเรื่องราวดังกล่าวเองเนี่ยว่าตอนนั้นรู้ว่าท่านนบีจะต้องเดินทางแล้วต้องเตรียมอะไรเพื่อช่วยเหลือนบีนี่พี่น้องดูสิครับ เราเนี่ยสำหรับเราเองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะสตรีที่เป็นเยาวชนวัยรุ่นตอนนั้นท่านหญิงอัสมาเนี่ยเป็นเยาวชนวัยรุ่นนะครับแต่พอรู้ว่าท่านนบีจะเดินทางอยากจะมีส่วนร่วม จะช่วยเหลือแบบไหนจะช่วยเหลืออย่างไรดีโดยมีคุณพ่อเป็นแบ็คให้คอยหนุนหลังให้นะครับว่าอ้าวลูกจะช่วยเหลือนบีอะไรยังไงเนี่ยอ้าวมาปรึกษากันตอนนั้นท่านหญิงอัสมาเองเนี่ยตั้งใจจะเตรียมซุฟเราะห์ซุฟเราะห์คืออะไรครับเป็นเหมือนกับสำรับอาหาร เตรียมสำรับอาหารที่จะมอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรวมถึงคุณพ่อของท่านด้วยเนี่ยในการที่จะเดินทางจากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์นี่นะครับแล้วก่อนที่จะไปมะดีนะห์นี่นะท่านนบีเองแล้วก็ท่านอบูบักรเองหากว่าเราได้ศึกษาเรื่องราวของฮิจเราะห์มาเนี่ยก็จะรู้เนี่ยนะครับว่ายังไม่ได้มุ่งหน้าไปสู่มะดีนะห์เลยแต่ต้องมาพำนัก พักกันอยู่ที่ถ้ำที่ชื่อว่าถ้ำเซาร์ก่อนนี่นะครับตอนนั้นเองครับวีรสตรีคนนี้ได้ปรากฏตัวครับคือท่านหญิงอัสมานี่แหละคุยกับคุณพ่อครับคุยกับคุณพ่อบอกว่าฉันจะตั้งใจจะเตรียมเรื่องของอาหารให้ท่านนบีแล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยเอาไว้กินกันตอนที่อยู่ในถ้ำดังกล่าวนี้นะปรากฏว่าท่านอบูบักร กำลังอยู่แล้วก็มีการปรึกษาพูดคุยกันเนี่ยครับนางก็บอกว่า ฉันไม่พบเลย จะเอาอะไรในการที่จะเตรียมนำอาหารไปให้กับคุณพ่อแล้วก็ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะที่ไปอยู่ที่ถ้ำดังกล่าวเป็นระยะเวลา3วัน เพราะเสบียงเอาไปเยอะไม่ได้เรื่องของการเดินทางเรื่องของถ้ำต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้พร้อมในการที่จะต้องแบกเป้ไปหรือว่าถือถุงพารุงพารังต่างๆไปนะครับก็ต้องอาศัยการส่งเสบียงดังกล่าวนี่แหละครับดังนั้นครับท่านหญิงอัสมาเองเนี่ยก็ได้คำตอบที่จริงๆแล้วก็เป็นคำแนะนำจากคุณพ่อนี่แหละว่านางเองก็ไม่รู้จะเอาอะไรที่จะมาเตรียมในเรื่องของอาหารเตรียมในเรื่องของน้ำเครื่องดื่มที่จะคอยส่งเสบียงไปให้กับคุณพ่อคุณพ่อก็เลยให้คำแนะนำว่า นีตอก นี่ไง สายรัดเอวดังกล่าวนี่ไงที่มันจะพอเป็นเหมือนกับเชือกเนี่ยที่จะเอาทำการผูกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นน้ำฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นอาหารแล้วก็คอยขนเสบียงเอาเสื้อตัวเองเนี่ยคุมเอาไว้เนี่ยนะแล้วก็เดินทางเพื่อที่จะไปมอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็คุณพ่อของนางเองเนี่ยนะครับคือท่านอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยรอฎิยัลลอฮุอันฮุมอัจมาอีนนะครับได้ดื่มได้กินกันในช่วงเวลาที่อยู่ที่ถ้ำเป็นระยะเวลา3คืนด้วยกันเนี่ยนะครับนางก็เริ่มต้น ในการที่จะเอาสายเนี่ยนะรัดเอวของนางเนี่ยฉีกออกเป็น2ชิ้นนี่นะครับ จนเป็นจุดเริ่มต้นของดาตุนนีตอกอยนะครับแปลว่าเจ้าของสองสายรัดเอวครับสายหนึ่งเนี่ยก็เอาไว้รัดอีกสายหนึ่งเนี่ยที่ฉีกออกเป็น2ซีกเนี่ยก็เอามาทำการผูกเรื่องของน้ำผูกเรื่องของอาหารเนี่ยนะครับแล้วก็เอาผ้าเนี่ยคลุมไปเพื่อไม่ให้เกิดการสงสัยว่ากำลังจะนำเสบียงเนี่ยไปส่งกับใครนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่นางได้มีส่วนร่วมครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับหากว่าเราไปดูเนี่ยคำพูดที่ท่านนบีได้มีการพูดถึงท่านหญิงอัสมาเนี่ยเหมือนเป็นการยืนยันครับ เหมือนเป็นการยืนยันเหมือนเป็นการการันตีเนี่ยว่าสตรีคนนี้ไม่ธรรมดาครับสตรีคนนี้เนี่ยท่านนบีได้อ้างอิงไปถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับบอกว่ากอดอับดะละกิลลาฮุบินิตอกะกิฮาดานิตอกอินฟินญันนะห์ความหมายคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแลกเปลี่ยนผ้าหรือสายรัดเอวของเธอเนี่ยนะด้วยกับสายรัดเอวทั้งสองบนสวนสวรรค์แล้วเป็นการยืนยันจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยที่เราจะต้องมานั่งถอดบทเรียนกันนะครับ ถอดบทเรียนพร้อมกับตั้งคำถามในวันนี้ครับว่าเราเนี่ยในฐานะที่เราเป็นสตรี เราเนี่ยในฐานะที่เรานั้นเป็นกุลสตรีเนี่ยที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชนเนี่ยเรามีความรักและคิดถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่จะเสียสละอะไรเพื่อท่านนบีได้บ้างดูท่านหญิงอัสมาสิครับนางเองเนี่ยยังไม่รู้จะมีความพร้อมแบบไหนเนี่ยเราเองที่เป็นสตรีที่เป็นเยาวชนวัยรุ่นเนี่ยหลายครั้งเราอาจจะนึกไม่ออกนะครับว่าเราจะมีความพร้อมในการเสียสละเพื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างไรหรือจะเป็นการแสดงความรักต่อนบีอย่างไรมีคุณพ่อไหมครับ มีคุณพ่อไหมให้ท่านเป็นที่ปรึกษาได้ เราอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลืองานศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับพ่อเป็นที่ปรึกษาได้นะครับหรือจะเป็นครูบาอาจารย์ผู้รู้เนี่ยสามารถปรึกษาได้เพื่อที่จะได้เอาออกมากลายเป็นภารกิจของเราที่จะให้การสนับสนุนครับและนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งครับว่าบรรดาเหล่าสตรีนั้นสามารถในการที่จะสร้างอาหารหรือผลิตอาหารปรุงอาหารที่มันมีสิ่งที่จะยังประโยชน์นี้นะครับแล้วก็มอบให้กับนักทำงานศาสนาเหมือนกับที่ท่านหญิงอัสมาบินตุอบีบักรนั้นได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ครับดังนั้นนี่เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของวีรสตรีที่ได้รับการการันตีจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นว่านางนั้นได้เสียสละส่วนไหนส่วนนั้นจะเป็นการการันตีว่านางนั้นจะได้รับสวรรค์เป็นการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับ